รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกว่าฉันนั้นเอาแต่จีบหญิงไม่จริงทั้งนั้นใครบอกว่าฉันนั้นเที่ยวไม่หยุดยั้งก็ฟังความข้างเดียวใครบอกว่าเรื่องการเรียนการศึกษาฉันนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวใครบอกอย่างนี้ก็คงไม่รู้จักฉัน ก็ในความจริงฉันก็โออยู่ถ้าเกรดบางเธอจะดูอู้หูต่ำปานนั้นแต่ภายในดวงใจดวงนี้ไม่เคยหวั่นก็ยังคงมั่นใจ ว่าฉันก็เป็นหนึ่งวัยรุ่นไทย
สนับสนุนโดย U Channel ทีวีมหาวิทยาลัย โออิชิกินทรี
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแพรวนะคะ ในรายการมหาวิทยาลัยพลาซ่าค่ะ และนี่นะคะก็เพิ่งจะผ่านวันพ่อไป แต่แพรอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะรักคุณพ่อแค่วันเดียว เราควรจะมอบความรักให้กับท่านนะคะ ทุกๆวันเลย เหมือนกับรายการของเรานะคะ ที่มอบความสนุกและก็เสียงหัวเราะตลอดครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน และวันนี้นะคะ แขกรับเชิญ จะบอกว่าถูกใจสาวๆแน่นอนค่ะออฟ pongsak ค่ะ มารับเชิญรายการของเราในวันนี้ ในตอนที่มีชื่อว่า Storm Surge ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแก๊งป่วนของเรากลัวพายุ Storm Surge แล้วทำไมเพื่อนๆของเราจะต้องย้ายไปอยู่ที่อำเภอปาย แล้วออฟมาเกี่ยวอะไรกับปายแถว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย พี่นักร้องวะเนี่ย
มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือนเอา pongsak อะครับ
ไม่ใช่พี่เอาพงพัฒน์ ให้เธอได้กับเขา แล้วจงโชคดี
จุ่มจุ่มเฮ้ย สนิทกันปะเนี่ย เป็นเล่นหนอ โอ้ไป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 
เฮ้ยแพรโอ้โหเหนื่อยว่ะ คืนนี่นั่งทำรายงานเนี่ยหาข้อมูลเนี่ยโอ้โห เนี่ยไอ้ภัยพิบัติ storm surge อะไรที่แกให้มานี่ปาโมไม่นอนคืนเลย
อ่านถึงเช้าว่างั้น
เปล่ากินกาแฟไปลืมโอ้โหชงซะเข้มเลยสองแก้วนอนตาค้างอยู่
อืม
หาข้อมูลหาข้อมูลแหมพูดเล่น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 
ว่าเปิดเปิดเปิดมานี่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 มาดูนี่เร็ว นี่นี่นี่เราเนี่ยนะ
อ่า
หาข้อมูลมาให้ปาโมเนี่ยไป present จะได้ไม่พลาด
สองคนทำรายงาน
เป็นงานอะไรกันหรอ
รายงานเกี่ยวกับ Storm Surge น่ากลัวไหมนี่คิดดูนะแหลมตะลุมพุกรู้จักใช่ไหมสองพันห้าร้อยห้าโอ้โหกวาดไปทั้งแหลม หายไปเลยน่ากลัวป่ะนี่ยังไม่พอหายไปยี่สิบเจ็ดปีกลับมาอีกรอบหนึ่งทีนี้พายุเกโอ้โหมา พัดโอ้ผู้ชายหายครึ่งประเทศ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานี่แล้วยังไม่หมดต่อจากนั้นมาอีกแปดปีเพื่อนเอ้ยสองพันห้าร้อยสี่สิบไงจำได้ไหมพายุลินดาโอ้โหพัดเข้ามาจากทองหล่อลินดาลินดาลินดาลินโอ้โหเต้นกันยับนี่กูเล่นกูเล่นกูเล่นนี่โอ้โหกวาดหมดเลยทั้งชุมพรประจวบเพชรบุรีโอ้โหนี่ตอนนั้นคนเดือดร้อนเป็นแสน
เฮ้ยแล้วปาโมดไอ้อะไรวะสึนามิอ่ะสึนามิ
นี่โอ้หนังเตยไม่รู้เรื่องเลย สึนามินี่พูดจริงว่าเจอ storm surge เข้าไปนี่สึนามินี่คือน้องคนเล็กเลย ทำมันเอาจริงๆไม่รุนแรงเท่า storm surge เลยนี่ของดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยา อดีตนักวิทยาศาสตร์องค์การนาซาเขาแนะนำว่ารัฐบาลเนี่ยต้องวางแผนแล้วย้ายเมืองหลวงภายในหกปีเพื่อน เพราะอีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยภาคกลางของประเทศไทยนะจะจมลงใต้ทะเลตรงตรงกับข้อมูลนาซาที่บอกว่าระดับน้ำทะเลของไทยจะสูงขึ้นอีกเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
ทำไมอยู่วะ น่ากลัวปะ น่ากลัวปะล่ะนี่แล้วบ้านปาโมดนะโอ้โหตายอยู่ใกล้อ่าวไทยด้วยลำบากเลยน้ำขึ้นมาทีนี่โอ้โหตายก่อนเลยไม่เหมือนพวกแกพวกแกแถวทองหล่อเอกมัยโอ้โหเต้นได้หลายปีสบายนี่นี่ตอนเราต้องวางแผนแล้วเราต้องย้ายอยู่ที่สูงๆกันอ่า อ่าเดี๋ยวปาโมดว่าจะไปดูที่แบบว่าแถวเชียงใหม่จากภาคเหนือแบบไปอยู่บนเขาเวลาน้ำท่วมมาเราจะได้ไม่ต้องอ่า
เราจะไปหาซื้อที่ที่ไหนกันดีเนี่ย
นี่นี่ แกต้องช่วยเราคิดด้วยแพรหาที่ที่ไหนดีวะแต่ว่าเราคิดเนี่ยอยากอยู่สูงเงี้ยน้ำท่วมมันได้ท่วมไม่ถึงไงนี่ แล้วพวกแกด้วยช่วยเราหาด้วยหาที่หาดู location ที่เราจะย้ายไปอยู่กันไง
โอ้ยโมดทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไม่ได้ ไปเรียนแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไปไปเลยไป
ไปแล้วแพรนะลูกชิ้นไว้เนาะบ๊ายบาย
แล้วอย่าลืมล่ะอย่าลืมช่วยหาด้วยล่ะให้ได้เรื่องให้ได้เรื่องหน่อย อินเทอร์เน็ต
อ่าสวัสดีครับพี่ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับพี่ชื่อ pongsak นะครับอ่าขอขอนั่งคุยด้วยได้ไหมครับขอบคุณครับ คืองี้ พี่แอบได้ยินมาว่าน้องเนี่ยนะอยากจะหาที่สูงๆเพื่อหลบพวกพายุพวก storm surge ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ดีเลยครับพี่มีที่อยู่ที่หนึ่งครับทำเลดีมาก อยู่ที่อำเภอปายครับ นี่ขอบอกว่าบรรยากาศดีมากลองหลับตานะครับ เพลงเพราะๆอากาศดีๆลมกีนี่แบบกีแรงมาก ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งน้องคิดดูสิครับที่ดีๆเพลงเพราะๆหาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะครับ
พี่คะ พี่มาขายที่หรือพี่มาขายเพลงกันแน่คะเนี่ย
พี่มาพี่มาแพ็คคู่ครับ
มานี่คือขายได้ทั้งสองอย่างนะ
แล้วถนนของพี่เนี่ยมีตัดผ่านหรือเปล่าคะ
น้องครับเรื่องถนนนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถนนตัดผ่านเรียบร้อยครับคือด้านหน้านี่ขับเข้ามาตรงผ่านหน้าบ้านเลยครับครับแล้วออกหลังบ้านครับ
โอ้โห
ส่วนทิวทัศน์ข้างๆบ้านบริเวณรอบๆบ้านนี้ด้านหน้าครับแม่น้ำครับ ส่วนด้านหลังเป็นภูเขาครับ
โอ้โหพอดีเลยพี่นี่ผมกำลังหาที่เตรียมมาให้ทำฮวงซุยตัวเองเลยอ่ะใช่ยังไม่ตายโอ้โหพี่
โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่อง storm surge ที่น้องกลัวกันเนี่ยนะอย่านิ่งนอนใจเพราะว่าพี่การันตีได้เลยว่ามันต้องเกิดแน่ๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวนี้คนใช้ทรัพยากรเปลืองมากๆแล้วธรรมชาติจะไปรับไหวได้ยังไง
อืม ใช่พี่ ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นซื้อที่พี่ไว้ดีมากๆที่ถูกและดีเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะน้องนะ
แต่ผมเป็นนักศึกษาอยู่เลยผมไปหาเงินที่ไหนซื้อที่เยอะขนาดนั้นพี่
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรเรื่องนั้นเนี่ยพี่จัดการเอง เพราะว่าพี่ดูจากโงเ่เฮงของเราแล้วเนี่ยนะรูปร่างหน้าตาถ้าไทยน่าจะมีฐานะอยู่เหมือนกันน้องวางมัดจำให้พี่หกหมื่นบาทแล้วน้องไปปรึกษาพ่อแม่น้อง พี่เอาเงินสด เข้าใจปะ
อืมพี่หกหมื่นเลยเหรอแพงวะเนี่ย
เฮ้ย หกหมื่นบาทเองคุ้มนะแลกกับความปลอดภัยของชีวิตตัวเอง อ้าวน้องเกิดชาติหน้าน้องไม่ได้เกิดมาหน้าตาอย่างนี้ทำไงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาชีวิตชาตินี้ให้ดีถูกไหม น้องเลือกเองแล้วกันหกหมื่นน่ะ
โอเคพี่โอเคโอเคเดี๋ยวผมหาเงินเลย
เออ
ผมผมจองไว้ก่อนเลยดีกว่าผมเอาแน่นอน หกหมื่นหกหมื่นนะพี่
เออเออเออเฮ้ย
นี่ราคานี้คือไม่บอกผ่านเลยนะไม่บอกผ่านเลยนะ
เออไม่ผ่านไม่ผ่าน
อุ้ยฝนตกหนักมากเลยลูกชิ้น นี่มันหน้าหนาวอะเนี่ยยังตกอีก
โอ้ไม่ไหวแล้วเฟิร์สอากาศนี่แปรปรวนมั่วไปหมดเลยนะนี่ขนาดเดือนธันวาแทนที่ลูกชิ้นจะได้ใส่เสื้อขนมิงดูต้องมากางร่มอีกอ่ะ
โอ้ เฮ้ยหนาวขนาดนี้เนี่ยเฟิร์สว่าเราไปหาอะไรร้อนๆกินกันไหม
อ๋อไปไหมล่ะเฟิร์ส
ดีมากเลยลูกชิ้นกินเข้าไปแล้วอบอุ่นร่างกายจะบ้าเหรออยู่ดีๆให้ไปกินไฟได้ไงเล่าลูกชิ้นนี่
อืม
เฮ้ย นี่ดีกว่า นี่กินเข้าไปแล้วคงอบอุ่นร่างกายน่าดูแถมยังถ้วยใหญ่รสใหม่ด้วยลูกชิ้น คิดเงินกัน หนาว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  โอ้โห ซุปเปอร์เซฟขนาดนี้เนี่ยนะลูกชิ้นอย่าว่าแต่ฝนเลยอายุยังทำอะไรพี่เขาไม่ได้เลยอ่ะโอ้ไม่พอเท่านั้นผู้ชายก็ยังไม่กล้าทำอะไรเลยผมว่า
เพื่อนเล่นเหรอไอเด็กพวกนี้ของมา
ขอโทษนะคะ
บอกว่าฉันนั้นเล่นแต่หา